ตอนเด็กๆเนี่ยเราท่องกันไหมทิ้งขยะไม่เป็นที่เสียศักดิ์ศรีทั้งโรงเรียนแล้ว
อืม
เออ
โครงการตาวิเศษเห็นนะ
เดี๋ยวเกิดทันเหรอฮะ
อ่า
มันเกิดพศที่ดิฉันเกิดพอดี
อ๋อคนคนอื่นเล่าให้ฟัง
โครงการนี้ ใช่โครงการ
ครับ
ให้ให้ยืมนิ้วนับไหม
นี้เกิด โอ้ยก๊อฟอย่ากระนั้นเลยเข้าเรื่องดีกว่า
<laughs> ไม่ไม่น่าพอใช่ไหม <laughs>
ไม่น่าพอ นี่คุณผู้ชมค่ะคือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็นแล้วเขาไม่สบายใจเขาบอกว่าเฮ้ยมันทำไมมักง่ายจังเลยอ่ะ
อา
อืม
คือแค่เอื้อมอ่ะถังขยะเนี่ย
โอ้โฮเออ
ถังขยะอยู่ตรงนั้นแท้ๆทำไมคุณเอาขยะจากรถคุณแล้วมาทิ้งข้างถังขยะทำไมไม่ทิ้งให้ลงถังขยะ
โอ้โห
แค่แค่เอื้อมจริง
ใช่ไหม
ๆ ว่ะ
แค่เอื้อมจริงๆพี่เบิร์ต
อันนี้มันก็เกินไปนะ
อันนี้มันเกินเรื่องไปมากแล้วเจ้าของ
เออ
เออ
คลิปบอกว่ามันอดรนทนไม่ไหวต้องฟ้องสังคมคนแบบนี้ต้องประจานพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าเอาง่ายเข้าว่าหรือมักง่าย
อืม
เห็นไหมคะโอ้โหแล้วคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเขาบอกไม่สบายใจด่ากันขมเลยนะคะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าไปดูสถิตินะบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยขยะเนี่ยติดอันดับ top five ของโลกนะ
ยิ่งในขยะในทะเลนะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสายๆของวันที่แปดมีนาคมนะคะคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากบ้านในตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพื่อไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารจากนั้นก็ไปจอดรถบริเวณลานจอดรถโอท็อปของเทศบาลเมืองขลุงซึ่งลานจอดรถตรงนี้เห็นไหมก็ใกล้ๆกับรถคันนี้แหละอยู่ตรงข้ามกับตลาดสดจนกระทั่งมาเห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมคนของคนขับรถรายนี้เขาบอกว่าไม่สบายใจแล้วอดใจไม่ได้ที่จะยกมือถือมาถ่ายคลิปแล้วมาโพสต์ใน
อืม
Facebook แบบนี้ยังไงทิ้งหมดหรือยังทิ้งหมดแล้วจะปิดประตูใช่ไหม
อื้อฮือ
ปิดประตูแล้วยอมรับคำตำหนิของสังคมไปด้วยนะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยน้องๆหนูๆที่ตื่นเช้าดูคลิปนี้อย่าทำตามนะคะ
โอ้โฮ
อย่างหนึ่ง
นี่โกยทิ้งทั้งรถเลย
ใช่
อย่างหนึ่งในรถคุณนี่ขยะเยอะเหลือเกินเนาะ
เออ
ทิ้งไม่หมดสักทีนะเนี่ยนะ
เออนี่นี่นี่เห็นไหม
เออนี่เห็นหน้าแล้วเห็นหน้าแล้ว
โอ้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 
เออเอา
แต่ผมชอบนะ ไอ้โครงการตาวิเศษเนี่ยนะครับ
ใช
ผม่จำได้ว่าการรณรงค์ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
อืม
มันปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กเรื่องของการทิ้งขยะนิดเดียว
ค่ะ
ใช่
ก็ไม่ได้
ใช่
ใช่มันมีมาเอายอมรับเลยก็ได้ตั้งแต่ปีสองเจ็ด
เออ
แล้วมันก็หายไปแล้วก็ฟื้นคืนชีพก็คือเมื่อปีสองพันสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
เออ
อืมนะฮะเด็กๆ
ใช่ไหมคะ
เออ
เราจะชอบเดินเก็บขยะกันเนาะตามโรงเรียนตามข้างทางเนาะ
ใช่
ฉันนี่ไม่ทิ้งขยะลงพื้นเลยนะ
คุณครูจะพาไป
อืม เรากลัวเรารู้สึกว่า
ไม่ไม่เลย
เฮ้ย มันมีตาวิเศษมองเราอยู่
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีตาวิเศษนะฮะมันมีมือถือมีคลิปนะฮะ
ครับ ครับ
จะทิ้งขยะระวังนะฮะเราเห็นนะครับ
ใช่ ช่วยเป็นตาสับปะรดให้กันและกัน
อืม
อืมนะฮะ
ครับ